สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแทนเมืองเหนือแล้วครับ หาปักเบ็ดกันครับ ก็ เป็นกำลังใจของผมตัวนะครับเดี๋ยวขอไปลงเบ็ดก่อนนะครับ ปักไปก็เหยื่อไปตัวนะครับ วันนี้ครับมาค่ำครับ ตอนนี้ก็ ไอ้หกโมงครึ่งแล้วครับ ไปครับ หลังจากที่ปักเสร็จก็เหยื่อเสร็จแล้วเราก็ไปย่ำไปใจมันเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันจะได้ตัวบ่ได้เนาะ หมานว่าหมานนะครับวันนี้ ฮ้อนครับ ฮะไปกันเลยครับ ครับเบ็ดมีอากาศนะครับ โน่นปลายังครับ ดินดึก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 โอ้ปลาปรากฏน้อยครับ อืม นี่ครับ โอ้ ได้ประมาณแล้วครับ มาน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 ถุงแล้วครับ เดี๋ยวเปื่อนต่อครับ <laughs> มาค่ำครับ วันนี้อยู่ที่บ้านศาลาครับ ครับ เบ็ดมีอากาศนี่หนึ่งหลังครับแต่จมครับ ที่ไฟผมนี่ครับ หันดินอยู่ครับตะกี้ ปักมาแน่นครับพอเบ็ดเหลือน้อยเดียวครับ แต่อยู่ก็ได้แล้วครับ มาหัวกันเบ็ดอยู่ไหนนะครับ โอ้อยู่ ยังอยู่ครับ โอ้ โอ้ปากกายครับ โอ้ นะครับ อาปากก็ครับ สวิงกับมีครับ ได้ตัวแล้วครับ โอ้ งามๆครับ ปากกายครับ ขอใหญ่อยู่นะครับ วัดกับมือดูครับ ตัวนี้มีอยู่ ห้าดาว เก็บกันครับ หมาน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  หมานปลาใหญ่แล้วครับ นะวันวันพุธนี้ไทยได้ลาบแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อครับ มีคันเบ็ดเปียะหนึ่งหลังครับ เดี๋ยวไปดูคอนะครับ หันแค่นี้ครับกันเบ็ด โอ้โหเป็นปลาอย่างโอ้ ลุดก็ครับ โอ้เสียดายครับ ติดเนี้ยครับ ครับโอ้โหเป็นปลาอย่างครับ กินแดกๆครับ โอ้อันนี้ปลาตองครับ น่องปลากายครับ น่าจะอยู่ในตระกูลเดียวกันเนาะ ฮ้อนครับอิดกับอิดครับ <laughs> อ่าไปต่อครับ หลังนี่ก็ดินครับโอ้ปลาตองมาแล้วครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับโอ้โอ้ ดึงครับ อุ้ย ตัดยาว ปลาตองอีกแล้วครับ แต่แต่ป่าขี้กั้งครับนี่ อุ้ย สมาร์ทครับ เตือกับแขนน้ำไปโดน กล้อง ข้างกับเกิกแข้งเกิกขาเกิกถุง สปายใส่ป่าเนาะครับ ลำบากครับ เอากล้องติดอกครับ จะตั้งกล้องกับจ้าไปครับ เดี๋ยว รอป้าป่านะครับเนาะครับ ปลาเบ็ด จมนี่เหมือนกันแล้วครับ มาโหมีตัวหรือเปล่าครับนี่ครับกันเบ็ดครับ ผมมีตัวโอ้มีตัวอยู่ครับเป็นปลาตองเหมือนกันครับ ครับ หน้ามันนะครับกันเบ็ดเหลือน้อยเดียวครับ ใส่ถุงกันครับ เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ ไส้เดือนกับเขียมแล้วครับ หายากแล้วไปต่อครับตะกี้จะอู้อย่างลืมเห็นแล้วครับ ไปไปครับ อันนี้หลับใจครับ นี่ไผ่อยู่นี่นี่ อะไรอย่างนะพี่ ฮะ โอ้ โอ้ได้เลือดเลย โอ้มือหันเนอะ ค่าไงอันไหน กูบ่ถามแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมก็ไปใจของผมก่อนเด้อ ป้าของปีมได้ครับ เดี๋ยวป้าป่าอย่าทายพอกันครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็จะไป ร่อนเบ็ดเก็บเบ็ดกันก่อนเนาะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้รอบเก็บเบ็ดนะครับ เก็บมาประมาณ สี่สิบหลังแล้วยังไม่ได้ตัวสักตัวเลยครับ วันนี้คงจะ บ่ได้นักเนาะ เออตอนนี้มันลมครับ เดี๋ยวพอผมย่างไว้นะครับ มันเปียงเข่าเลยครับ โอ้โห อุ้ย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  ลึกนะครับ โอ้ย แต่มีเบ็ดหนึ่งคันครับ เก็บก่อนครับ ตะกี้ที่เราได้ปลากายกับปลาตองเนาะครับ โอ้ย เดินยากครับ โอ้ โอ้กว่าจะพ้นครับ เดี๋ยวปลาป่าเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับเนาะ เบ็ดเมียกาในแหมหลังนะครับ ดินยิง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 น่าจะเป็นปลาตองแล้วก็ โอ้ยโอ้ย ลงไปเนาะ ต่อหญ้านี่มันนักเนาะ อ๋อเป็นปลากดครับ อืมถอนกันเลยนี่ เออไม่ใช่ปลากด เป็นปลากุเนาะ ที่ภาคกลางห้องว่าปลาขะแยงเนาะ เก็บก่อนครับ มันหมานคล้องมันเอ้ยมันหมานถุงไว้ก่อนครับ โอ้ย ผมลืมใส่เสื้อยาวมาครับ ปลาขะแยงครับปลาขะแยงเนาะ หรือปลายำหู้เนาะ ภาษากลางนี่ผมก็บ่ค่อย รู้เรื่อง เพราะผมเป็นคนเมียงเนาะ บ่ค่อยได้ศึกษาเรื่องปลาเท่าใดครับ โอ้ย น้ำหนักครับ โอ้ย หัวจะจุ่มน้ำแล้วครับ สะดุดครับ ถอดมาก่อน ปลาบ่กินเบ็ดครับ เดี๋ยวเจอปลา เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่เนาะครับเนาะ เอามือกำครับ